สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ มาเจอกันกับแก้วอีกแล้วนะคะคำเตือนนะวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงนะคะขอให้ทุกคนนะคะ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ สาวลาวมาแล้วนะ รอบที่ผ่านมาเราก็ได้เห็นนะทุกคน เห็นบอถ้าใครนะคะอยากสนับสนุนแก้วนะคะนี่นะคะ ช่องทางการสนับสนุนของเรานะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะทุกคน นะครับ อ่า ถ้าสำหรับใครที่อยากสนับสนุนเรานะคะ นี่เลยนะคะ จ้า อ่า ได้อันนี้นะฮะ เอ้า เมื่อคืนเมื่อวานลงไปในคลิปหนึ่งนะทุกคนแต่ว่า วันนี้เรามาเพิ่มตัวเน้นให้นะคะ ถ้าใครอยู่ในกลุ่มก็จะได้ไปแบบนี้แล้วนะ มีสองหนึ่งก็ต้องมีเจ็ดสองได้ปกติธรรมดาสำหรับเรานะฮะ กันนะคะ กันไว้หน่อยนะ อืม ถ้าจะเบิ้ลนะ ถ้าจะเบิ้ล ถ้าจะเบิ้ล ชุด นี่นะคะทุกคน อืม นี่ไง ชุดสี่ตัวนะคะ เด่นหนึ่งห้าค่ะ อ่ะ ใครชอบชุดไหนไปชุดนั้นนะไม่ชอบผ่านแต่สำหรับเรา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 ชอบเฉยๆไม่เคยมาหรอกแต่ว่าชอบ <laughs> อันนี้เรื่องจริงไม่เคยมาหรอกเลขชุดอะแต่ว่าชอบไง มันเป็นเรื่องแบบที่ชอบ แต่เผื่อแบบทุกเผื่อคนชอบอะเนาะ อืม เห็นบ่ น่ะ
แล้วแซมเข้ามาแล้วเงินอ่ะ
ก็คนที่อายุหกสิบก็คือได้หมด
เออแต่ แต่ตาโจไม่ได้ตาโจยังกดไม่เป็น
ตาโจยังไม่เข้าเหรอ
ตาโจยังยังไม่ยังไม่ยังไม่เข้าอ่ะ แต่พี่แซมก็กดไม่เป็น
ไปผิดตรงเอาเดี๋ยวก็รอ
เออ
วันสองวันแล้วแต่
พี่แซมเข้าตอนตีสองอ่ะ
ก็คืนนี้ไงรออีกคืนนึง นี่นะครับประมาณนี้เงินเงินคนแก่เงินคนแก่ <laughs> เรายังไม่แก่เราก็เลยไม่ได้วะซ่านเนาะประมาณนี้นะฮะชอบตามไม่ชอบผ่านนะคะชอบศูนย์ไปศูนย์ชอบหนึ่งไปหนึ่งชอบสองไปสองชอบห้าไปห้า ประมาณนี้ ผิดถูกอย่าว่ากันเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับชมเพื่อความบันเทิงนะ เจ็ดสามก็อยากจอดเจ็ดสามมาอยู่นะอ่ะอ่ะมามาเขาจะโชคดี